พี่เอศุภชัย ปลื้มใจร่วมยินดีกับนักแสดงในสังกัด ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้ฮอตและปังไม่ไหวแล้วสำหรับดาราผู้จัดชื่อดังเอศุภชัยศรีวิจิตรที่หลายคนเรียกกันว่าพี่เอผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของคนในวงการบันเทิงมากมายเลยทีเดียว และตอนนี้เขาก็ได้เปิดบริษัทชื่อว่า A Entertainment ผลิตสื่อบันเทิงแบบครบวงจร เน้นไปทางออนไลน์ และก่อนหน้านี้ก็เพิ่งเปิดตัวเด็กปั้นในสังกัดรุ่นใหม่ พร้อมกันทีเดียวถึง เจ็ด คน ล่าสุดพี่เอก็ได้ออกมาโพสต์คลิปร่วมยินดีกับนักแสดงในสังกัด มอสภูพัฒน์เรียนจบนายร้อยแล้ว พร้อมแคปชั่นว่า ยินดีกับน้องมอส นักแสดงในสังกัดที่เรียนจบนักเรียนนายร้อยตำรวจสำเร็จไปอีกก้าวแล้วนะคะ ก้าวต่อไปขอให้น้องมอสเต็มที่กับงาน และมีความสุขในทุกๆวันนะคะ พี่เอจะคอยดูความสำเร็จของน้องมอสทุกๆด้านนะคะ แอดมอสภูพัฒน์ท่ามกลางคอมเมนต์ร่วมแสดงความยินดีเพียบ บอกเลยว่าทั้งหล่อทั้งเก่งครบเครื่อง